พวกเราผิดกันทุกคนนะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ผิดฝ่ายปกครองก็ผิดตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ผิดเห็นแก่ลาภที่ผมออกรายการนี้ผมไม่ได้สนุกด้วยนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยประเทศไทยมันเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชม เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกับไอ้โป้เนี่ยหรือหลงจู้สมชายเนี่ยมันสะท้อนถึงความเป็นสีดำของคนสองคนนี้แต่อีกภาพหนึ่งอีกมิติหนึ่งที่เราต้องพูดและไม่พูดไม่ได้นั่นคือบทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนลงมาถึงระดับกองบัญชาการและกองบังคับการแทบไม่อยากเจอแม่งเลยเพราะว่ามันมีคนในพลตำรวจที่ชั่วๆอยู่เยอะแล้วสังคมไทยตลอดจนสื่อมวลชนบางพวกก็ไม่สามารถแยกแยะว่าคนคนนี้ควรหรือไม่ที่จะเอามาออกในสื่อสาธารณะถ้าไม่ใช่รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิที่จี้ไปหนักๆผมถามท่านผู้ชมว่าหลงจู้สมชายจะถูกจับไหมไอ้โป้จะถูกจับไหม ลักษณะบ่อนหลงจู้สมชายกับลักษณะบ่อนของไอ้โป้นั้นจะไม่เหมือนกันหลงจู้สมชายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบ่อนเถื่อนบ่อนดิบแต่บ่อนไอ้โป้เนี่ยมันเป็นบ่อนออนไลน์ทั้งบ่อนออนไลน์ทั้งบ่อนธรรมดามันหนีไม่พ้นที่จะต้องมีโยงใยที่เกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติดเมื่อมีเงินขึ้นมาก็ต้องการฟอกเงินเช่นกันคำถามมีอย่างนี้ท่านผู้ชมทำไมตำรวจไม่จัดการสักทีล่ะที่ตำรวจไม่จัดการสักทีเพราะว่าไอ้โป้เงินมันถึงไงล่ะท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังไอ้ตำรวจใหญ่นี่คือตัวดียิ่งเป็นนายพลยิ่งเป็นระดับผู้บัญชาการขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวดีทั้งนั้นรับเงินรับทองเต็มที่รับกันเป็นเนื้อเนื้อ ชีวิตความเป็นมาของเสี่ยโป้เนี่ยหมอนี่เป็นเด็กเที่ยวเด็กแว้นอยู่ย่านฝั่งธนบุรีสังกัดอยู่กับแก๊งโอรสหลายปีก่อนเสี่ยโป้เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักวงกว้างมาจากการเล่นโซเชียลมีเดียไอ้โป้เนี่ยใช้สื่อสมัยใหม่และใช้เก่งด้วยจึงเป็นช่องทางต่อยอดได้ไปทำการตลาดให้กับบ่อนออนไลน์ไปด้วยธุรกิจสีดำทำเงินให้ตัวเองได้มากขึ้นก็เลยอวดเก่งอวดรวยใน Facebook บริจาคกันเพื่อการกุศลเรียกว่าเอาเงินบาปมาทำบุญก็เหมือนอย่างที่บอกว่าบริจาคให้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์1 ล้านบาทไงโอ้ยเสี่ยโป้รวยจังทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนเห็นถึงความตื้นเขินและไร้แก่นสารของสังคมไทยตกเป็นเครื่องมือของอาชญากรอย่างง่ายๆก็เชิดชูเขาเป็นพ่อพระเป็นคนดีทั้งในคนคนนั้นเบื้องหลังเน่าเฟะและถือได้ว่าเป็นอาชญากรตัวฉกาจ นายเสี่ยโป้โป้อานนท์โดนคดีมาแล้ว16 คดี 10 คดีเกิดขึ้นที่ท้องที่ภาษีเจริญเป็นเด็กเป็นเยาวชนคือโทษนะท่านผู้ชมเหี้ยมาตั้งแต่เด็กไม่ได้ทิ้งสันดานเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรที่เป็นความชั่วยินดีที่จะทำทุกประการอะไรที่เป็นความดีก็แอบอ้างเพื่อเป็นการทำบุญเอาหน้าเอาตาของตัวเองเพื่อเอาไปเสริมว่าตัวเองเป็นคนดีที่ผมมาพูดเนี่ยเรื่องความเลวทรามของนายเสี่ยโป้เนี่ยมันมีจริง ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่สังคมไทยไม่เคยรู้เรื่องเพราะเสี่ยโป้มันปิดบังหมดเสี่ยโป้จริงๆแล้วก็คืออาชญากรตัวเอผมจะโยงให้เห็นว่าคนที่แวดล้อมเสี่ยโป้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นพวกแก๊งยาเสพติดหัวหน้าใหญ่วงการยาเสพติดเสี่ยโป้เนี่ยมีตำรวจที่อยู่เบื้องหลังระดับใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคอยปกป้องดูแลเสี่ยโป้มาตลอดวันนี้เป็นการลอกหน้าของเสี่ยโป้ออกมาให้ทุกคนเห็นและให้สังคมได้รับรู้ว่าเลิกเลอะเทอะเหลวไหลกับคนประเภทนี้เสียทีได้ไหม นายเสี่ยโป้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุและไม่ได้พกอาวุธปืนเข้ามาในที่เกิดเหตุนี่คือสิ่งที่เสี่ยโป้ให้การยืนยันตำรวจ เสี่ยโป้โกรธมากที่มีข่าวว่าตัวเองเป็นคนที่ยิงและมีปืนขนาดลบคลิปออกไปแล้วทำไมถึงมากล่าวหาอย่างนี้ก็เสี่ยโป้ก็เลยอ้างว่าจะฟ้องตำรวจที่ทำคดีนี้ท่านผู้ชมครับเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตำรวจใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองเป็นคนที่หนุนเสี่ยโป้อยู่จากผลประโยชน์สีดำและสีเทามากมาย และนี่คือที่มาของการปิดเกมของเสี่ยโป้ที่เขาเรียกว่ายุทธการชัตดาวน์กาแล็กซี่ออนไลน์จริงๆแล้วเสี่ยโป้นี่ก็คือเบี้ยตัวหนึ่งที่หลายหลายคนใช้เสี่ยโป้ไปทำหากินก็เอาเงินมีหน้าที่เอาเงินที่ทำหากินเนี่ยส่งต่อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งคนที่ใส่ชุดสีกากีประเด็นที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อพิสูจน์ให้ชัดว่าเสี่ยโป้เป็นคนสร้างภาพไอ้เงินที่มาแจกประชาชนที่โน่นที่นี่จริงๆทำไม่ใช่อะไรหรอกทำเพื่อให้ Facebook ของตัวเองนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแล้วจะได้ชักชวนคนเนี่ยเข้ามาเล่นการพนันออนไลน์ที่ตัวเองทำอยู่ผมรายการคุยทุกเรื่องสนธิ ลิ้มทองกุลขอประกาศสัจวาจาว่าประเทศไทยมันใกล้ชิบหายแล้วก็เพราะความไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ